ทองล้วนล้วนๆเลย
ครับไม่เอาปุ๋ยอย่างอื่นมาใส่
ครับ อืม นี่ครับ
ใช้แล้วติดใจสิ
นี่คือความสมบูรณ์นะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อืม
ต้น
ถ้าไม่ติดใจคงไม่ใช้ตลอดแหละ
มันก็น่าจะติดใจแต่มันเขียวตลอดเลยมันดูแล้วมันลำต้นมันใบมันสวย
<laughs> ครับ
แล้วเดี๋ยวได้หลายรอบ
อืม
ปุ๋ยมันปุ๋ยไม่ต่อเนื่องไง ละลายไม่ต่อเนื่องมันวุบเดียว หมด
อืม
ปลูกทีแรกมันน้ำมันท่วมเฉยๆ มันเลยเป็นอย่างนี้
อืม
ฝนตกหาใหญ่ โอ้โหมาท่วมเลยนะ
อ่า ที่หัวแปลงที่แหว่งแหว่งนิดนึงเพราะน้ำท่วมช่วงนั้นนะครับ
ท่วมเลยเนี่ย
ไม่แต่โชคดีมันมีที่ระบายออกนะ
มันออกเร็วเท่านั้น
อืม
น้ำมันออกไปเร็ว
ใบใหญ่ใหญ่ ที่ลูกสาวบอกให้มาดูสิแปลงผักข้างหลังเนี่ย
อันนี้อยู่ตรง วังลีนะครับบ่อทองชลบุรีครับผม
ผมก็ ข้างหลังตรงไหนไม่เคยเดินมาดู
ก็แปลงนี้ก็ ปลูกถั่วฝักยาวกันมาหลายหลายรุ่นแล้วครับก็สลับแปลงปลูกกันไป ที่ประทับใจก็คือว่า สามารถเก็บ ได้หลายรุ่นต่อเนื่องกว่าการที่เราใช้ปุ๋ยเคมีธรรมดาทั่วไป นะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะ เริ่มบอกญาติๆเพื่อนๆแล้วว่าเอ๊ะทำไมถั่วฝักยาวของ ทางน้องต่ายทำไมเก็บได้หลายรุ่นต่อเนื่องมากกว่านะครับ